เช้าแล้วเหรอ ทำไมเช้าเร็วจัง สายแล้วด้วย 6 โมงแล้ว กินกาแฟก่อน ค่อยอาบน้ำแต่งตัวเปิดร้าน ขออิ่มท้องก่อน กาแฟต้องมาแล้ว มาค่ะ กาแฟยามเช้าด้วยกันค่ะทุกคน กาแฟร้อนๆค่อยอาบน้ำค่ะ รับกาแฟด้วยกันไหมคะ ร้อนๆค่อยอาบน้ำเปิดร้านค่ะ <sighs> ตื่นสายเลยวันนี้ ได้กาแฟแล้วสดชื่นและอาบน้ำดีกว่า ต้องอาบอย่างเร็ว เพราะว่าวันนี้สายมาก ต้องรีบเปิดร้านค่ะทุกคน แต่งตัวให้เรียบร้อยค่อยเปิดร้าน <sighs> สายเลยนะเรา เช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ที่สดชื่น แต่งตัวให้เรียบร้อย เตรียมร้านให้ไว้รอลูกค้า <sighs> ทำอะไรต้องเร่งรีบนะเรา เช้าวันหยุดก็ไม่ได้หยุดกับใครเลย เตรียมเปิดร้านทำความสะอาดร้าน ไว้รอลูกค้า หาเงินค่ะทุกคน ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ไม่มีคำว่าวันหยุด นอกจากวันที่เราอยากหยุด เป็นงานอิสระที่สบายที่สุด การเป็นช่างเสริมสวย ทำคนอื่นให้สวยมันเป็นความสุขของเรา ทำผมให้ลูกค้าลูกค้าพอใจมันก็คือความสุขของเรานะทุกคน กวาดบ้านทำความสะอาด แล้วค่อยเปิดประตูบ้าน รอลูกค้า วันนี้ได้ข่าวว่าลูกค้าจะเยอะนะ คิดเองว่าวันนี้ต้องมีลูกค้าเยอะ วันนี้เราจะเฮงเฮงปังปังนะ ได้กาแฟแล้วรู้สึกสดชื่นที่สุดเลย <sighs> ชีวิตดีดี การไม่มีลูกมันเป็นลาภอันประเสริฐนะ ไม่ต้องมีภาระหากินคนเดียว สบายใจที่สุด โอเคแล้วเปิดร้านดีกว่ากุญแจอยู่ไหนมาเลยมาเลย เปิดประตูรับโชครับความสดชื่น รับความสดชื่นสดใส กับเช้าวันใหม่ สดชื่นจังเลย อู้หมอกเยอะเลยวันนี้ สดชื่นที่สุดเลยเปิดร้านแล้ว